Oh, viens, on s'en va, même si on ne sait pas vraiment où l'on va. Juste
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่นาคาฉึกๆ channel นะครับกับผมนาคานั่นเองนะวันนี้ผมก็จะมารีวิว Mister Donut นะครับเป็นน้องหมีน้อยนะครับช็อกโกแลตนะแต่ถ้าอยากดูคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งครั้งก่อนนะครับกดไลค์กดแชร์กันนะครับคนละหนึ่งครั้งนะครับขอบคุณครับอ่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มรีวิวกันเลยนะครับนะวันนี้เราก็ได้ลองไปซื้อ Mister Donut นะครับเป็นคอลเลกชันของน้องหมีนะครับเดี๋ยวเราจะให้ดูหน้าตานะนี่หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับจริงๆหน้าตามันน่ารักกว่านี้นะ <laughs> หูมันเหมือนจะเบี้ยวไปข้างหนึ่งนะครับนะเพราะว่ามันใส่กล่องมาแล้วกล่องมันเล็กกว่าไอตัวหมีไง หูมันก็เลยแบบเบี้ยวไปข้างหนึ่งนะครับนะแล้วก็ราคามันราคา 29 บาทนะครับนะแล้วก็มีโปรโมชั่นนะครับนะ น่าจะประมาณ 5 ชิ้น100อะไรอย่างเงี้ยแต่ชิ้นหนึ่งก็ 29 บาทลองไปดูในแฟนเพจได้นะครับนะแล้วมันก็มีทั้งหมด 6รสเลยนะครับนะแต่ว่าเราวันนี้เรามีแค่รสเดียวนะครับเพราะว่างบหมดแล้วนะครับ <laughs> ช่วงนี้งบหมดนะครับเราจะรีวิวแค่น้องโกโก้แบร์นะครับน้องชื่อน้องโกโก้แบร์นะครับรสช็อกโกแลตนะแต่เราไม่รู้ว่าข้างในมีไส้หรือไม่มีนะครับเราจะมาดูไปพร้อมกันเดี๋ยวเราจะให้ดูหน้าตาน้องหมีก่อนนะครับน้องหมีหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับนะอันนี้ก็น่าจะเป็น white chocolate ป่ะแล้วก็ที่เหลือก็เป็นช็อกโกแลตอันนี้ก็เป็นช็อกโกแลต หูตกลงมาข้างหนึ่งแล้วดึงขึ้นมา ดึงไม่ได้อ่ะเดี๋ยวเราลองดมก่อนดีกว่าเนาะ ดม ก็กลิ่นโดนัททั่วไปนะครับนะ ก็ช่วงนี้มันมีคอลเลกชันใหม่มานะครับนะแล้วก็หน้าตานะครับเราให้ประมาณกลิ่นเราให้4 เต็ม 5แล้วกันนะกลิ่นก็โดนัทปกตินะครับไม่ได้เหม็นแล้วก็ไม่ได้หอมแล้วก็ปกตินะแล้วก็หน้าตาแต่หน้าตาเราให้5 เต็ม 5ไปเลยนะครับแต่ว่าหูมันหักไปข้างนึงเพราะว่าเราใส่กล่องมาไม่ดีเองนะครับนะแต่จริงๆหน้าตามันน่ารักมากน่ารักมากถ้าใครเห็นนะ เดี๋ยวเราลองชิมกันดีกว่าเนาะ อร่อย อร่อย ไม่มีไส้เหรอไม่มีไส้วะ ขอลองชิมอีกรอบนึงว่ามีไส้ไหม ไม่มีไส้จริงๆด้วยแต่ก็อร่อยอยู่เอาเดี๋ยวให้ดู หน้าตาก็เป็นอย่างนี้ เรามาแกะไอ้ตรงนี้กันดีกว่าไหมแกะตรงขาวๆไว้ช็อกโกแลตไหม เริ่มเลอะแล้ว <laughs> อุ้ยมันแกะไม่ได้อุ้ยมันแกะไม่ได้มันต้องกินไปเรื่อยๆจนถึง นี่หน้าตาข้างในก็เป็นอย่างนี้นะ อร่อยอร่อยอะ อยากให้ข้างในมีไส้อะเสียดายอะเสียใจ เสียดายบวกเสียใจ ทำไมมันไม่มีไส้เลยอยากให้มีไส้จัง ก็ราคา29 บาทเนาะเราว่ามันก็โดนัททั่วไปแค่เป็นรูปร่างหมีนะแต่ว่ามันก็น่ารักดี ใครที่ชอบน้องหมีก็ไปซื้อได้แต่จริงๆมันมี6ลายนะเดี๋ยวเราขึ้นรูปให้อยู่แล้วนะครับนะ ก็สามารถไปดูได้นะครับว่ามันมีรสอะไรบ้างนะถ้าเราจะไม่ผิดน่าจะมีรสกล้วยรสเลมอนอะไรอย่างเงี้ยนมฮอกไกโดอะไรอย่างเงี้ยลองดูนะ แต่เข้ามาถึงข้างในก็ไม่มีไส้จริงๆด้วย ไม่มีไส้อ่ะ เสียใจอ่ะอยากให้มันมีไส้จัง ถ้ามีไส้คงจะดีเนาะน่าจะเป็นแบบไส้นมหรือว่า ไส้ช็อกโกแลตก็ได้เนาะ แต่ไม่มีไส้ก็ไม่เป็นไร น้องหมีเหลือครึ่งตัวแล้ว ตอนนี้หัวน้องหมีขาดไปแล้ว แต่เราอยากรู้ว่าอันนี้มันเป็น white chocolate หรือเปล่าเดี๋ยวลองกัดดู เป็น white chocolate จริงๆด้วยก็อร่อยอยู่นะ ง่าย ไม้มันก็เหมือนไอติมเลยนะ อร่อย อยากให้ข้างในมีไส้อะ ส่วนตัวเรานะเราอยากให้ข้างในมีไส้ ไส้นม หรือไส้ช็อกโกแลตก็ได้ เราอยากให้ข้างในมีไส้นมหรือไส้ช็อกโกแลตก็ได้นะ ก็25 บาทแต่ว่ามันควรจะมีไส้นิดนึงหรือเปล่าหรือควรจะมีไส้นะไม่รู้ มาให้คะแนนส่วนของความอร่อยก่อนดีกว่านะ ความอร่อยเราให้ 4.5 แล้วกัน หักไป1คะแนนเราคิดว่ามันควรจะมีไส้ข้างในนะถ้ามันมีไส้เนี่ยเราให้5 เต็ม 5นะสำหรับตัวเรานะแต่เราไม่รู้ว่าคนอื่นชอบกินไส้หรืออาจจะไม่ชอบก็ได้เนาะแล้วก็ ใครอยากลองกินก็ ลองไปซื้อดูที่ Mister Donut ได้นะครับตัวนี้มันมีพวกแบบเทศกาลเหมือน ตุ๊กตาหมีอะไรอย่างเงี้ยป่ะเราไม่แน่ใจมันต้องเรียกว่าอะไรนะไอ้ที่มันเป็นสัตว์อะไรเงี้ยมันจะมีเป็ดมีกบมีวัวมีหมีอะไรเงี้ยก็ลองไปดูได้นะครับนะราคาชิ้นละ29 บาทถ้าจำ ไม่ผิดโปรโมชั่นก็คือ5 ชิ้น 100อะไรอย่างเงี้ยลองไปดูได้นะครับนะก็อร่อยอร่อยดีนะครับใครที่อยากลองไปกินเพราะว่ามันน่ารักก็ลองไปซื้อสักชิ้นหนึ่งเหมือนพี่ก็ได้นะถ้าแบบไม่อยากจะซื้อ5ชิ้นอะไรเงี้ยซื้อสักชิ้นหนึ่งมาลองกินก่อนก็ได้นะแล้วก็วันนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับเดี๋ยวไปแล้วนะบ๊ายบายช่วงนี้ติดสอบนะอาจจะไม่ค่อยได้อัพคลิปหรือไลฟ์สดแล้วนะบ๊ายบาย